สวัสดีครับ พบกับเซลส์จืด เซลส์สายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายความหมายของคำว่าแท็กซิ่ง เคยไหมครับ หลังจากที่เซ็นสัญญาไฟแนนซ์ไปแล้ว ไฟแนนซ์แจ้งผลกลับมาว่า ไม่อนุมัติเลยนะครับพี่ ด้วยความอยากรู้ว่ามันติดปัญหาอะไรกันแน่ เพราะไม่เคยติดเครดิตมาก่อน คือมันงงไง และยิ่งมาได้คำตอบจากไฟแนนซ์ว่าคุณติดแท็กซิ่ง ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ งงในงง นั่งงงในดงเซลล์ ใครที่หลงเข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วยังคาใจต้องดูให้จบคลิปนะครับ ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อสมัยสักเกือบ 10 ปีที่แล้ว มีแก๊งเช่าซื้อรถอาละวาด โดยเฉพาะโซนภาคเหนือหรือภาคอีสานที่อยู่ใกล้กับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน พฤติกรรมของแก๊งเช่าซื้อรถเหล่านี้ก็คือ จะเข้าไปซื้อรถหลายๆโชว์รูมหลายๆยี่ห้อพร้อมๆกันทำสัญญาแบบรัวๆเลย เพราะเมื่อก่อนมันทำกันแบบง่ายๆ กว่าไฟแนนซ์จะรู้ตัวกันอีกที รถก็โกอินเตอร์ไปอยู่เมืองนอกกันหมดแล้ว แก๊งเช่าซื้อรถเหล่านี้บางทีก็ซื้อเอง บางทีก็ไปจ้างคนอื่นมาออกรถให้ ถึงตรงนี้อาจจะมีหลายคนแย้งว่า อนุมัติได้ยังไง เขาไม่คำนวณภาระหนี้กันเหรอ คำตอบคือคำนวณครับ แต่ตอนที่นั่งเซ็นสัญญาแบบรัวๆ ไฟแนนซ์ยังไม่อนุมัติสักเคสไงครับ รถยังไม่ได้รับภาระหนี้จึงยังไม่เกิด ดังนั้นจึงเกิดความร่วมมือกันในกลุ่มธนาคาร ไฟแนนซ์ และลีสซิ่ง หากมีการเซ็นสัญญา หรือแม้แต่เช็คเครดิต รวมไปถึงผลการพิจารณาสินเชื่อ เช่น ผ่าน หรือผ่านแบบมีเงื่อนไข ผ่านด้วยเปอร์เซ็นต์เงินดาวน์เท่าไหร่ ปรับดาวน์หรือไม่ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกบันทึกลงไปที่ฐานข้อมูลเครดิตบูโรของทุกคน พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเราจะไปขอสินเชื่อที่ไหน เขาเปิดเข้าไปดูนี่เห็นหมดเลยนะ โล่งโจ้ง อลางช่างเลย รู้แม้กระทั่งไปเช็คเครดิตที่ไหนมาบ้าง โกหกเขาไม่ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อเฝ้าระวังแก๊งเช่าซื้อรถ และเพื่อคัดกรองลูกค้าที่น่าเชื่อถือ และไม่น่าเชื่อถือออกจากกันในเบื้องต้น ดังนั้นใครจะเช่าซื้อรถหลายๆคันพร้อมกันภายใน 3-4 เดือน ต้องมีคำตอบให้ไฟแนนซ์นะครับ จากการร่วมมือกันในครั้งนั้น มันเหมือนเป็นการเหวี่ยงแห ทั้งคนดีและแก๊งเช่าซื้อรถโดนกันทั้งหมดเลย ปลาเน่าตัวเดียวแท้ๆ แต่ก็อย่าเพิ่งไปตกใจกันนะครับ อย่าเพิ่งคิดมาก โบราณเคยกล่าวไว้ว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ ถ้าหาทางออกไม่เจอ ก็ออกทางเข้านั่นแหละ บุ้ย คมนะเนี่ย ทางออกที่ว่านั้นมีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อ 1 อย่าไปเช็คเครดิตเล่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่า เธอ วันนี้ว่างๆ เราไปเช็คเครดิตเล่นๆกันดีไหม ไปเช็คเครดิตเล่นๆ จะติดแท็กซิ่งเล่นๆเอานะครับ เพราะมันจะถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลเครดิตบูโรของเรา ข้อ 2 หากทำสัญญาครั้งแรกไม่ผ่าน ก่อนจะทำสัญญาครั้งที่ 2 ต้องเล่าให้เซลล์หรือไฟแนนซ์ฟังก่อน ก่อนที่จะเซ็นสัญญาครั้งที่ 2 นะครับ บอกเขาไปตรงๆเลยว่าเคยเซ็นมากี่ครั้งแล้ว เซ็นที่ไหนมาบ้าง บ้าน รถ สินเชื่อ บัตรเครดิต เงินกู้ ต้องจำให้ได้ ต้องเล่าให้หมด มัวแต่นั่งมาดนั่งหล่อไม่ได้นะครับ วิธีการคือเซลล์เขาจะเลือกไฟแนนซ์ที่เหมาะกับแท็กซิ่งให้เรา พร้อมกับช่วยหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับเรา ข้อ 3 ระดับของการอนุโลม เคสติดแท็กซิ่งบางเคส ทางไฟแนนซ์เขาสามารถอนุโลมให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น บางไฟแนนซ์รับแท็กซิ่งได้ไม่เกิน 1 ครั้ง หมายถึงเซ็นสัญญาครั้งที่ 2 ก็สามารถอนุมัติได้ หรือบางไฟแนนซ์สามารถรับแท็กซิ่งได้มากกว่า 3 ครั้ง ขอเพียงเคยมีประวัติการผ่อนชำระมาก่อน หากยังใสๆบริสุทธิ์อยู่จะยังไม่รับ บางไฟแนนซ์รับแท็กซิ่งได้ แต่จะอนุมัติแบบมีเงื่อนไข เช่น ผ่อนได้นานสูงสุดเพียง 5 ปีหรือ 6 ปี หรือต้องมีการปรับดาวน์เพิ่มอีก 5-15% เลยทีเดียว ถึงตรงนี้เงื่อนไขที่เคยคุยกับเซลล์ไว้ก่อนหน้านี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เช่น อาจจะเคยตกลงกันว่าดาวน์ 100,000 บาทรับรถเลย แต่พอถูกปรับดาวน์เพิ่มขึ้น เงินที่ใช้ในการออกรถก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ข้อ 4 ระยะเวลาในการปลดล็อกแท็กซิ่ง โดยส่วนมากแท็กซิ่งจะถูกปลดล็อกเมื่อครบ 4 เดือนเต็ม ยกตัวอย่างเช่น เราไปเช็คเครดิตมา 3 ครั้ง ก็คือ ครั้งที่ 1 เดือนมกราคม ครั้งที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ ครั้งที่ 3 เดือนมีนาคม เมื่อระยะเวลาล่วงเลยไปจนครบ 4 เดือน นั่นก็คือเดือนเมษายน แท็กซิ่งครั้งแรกคือเดือนมกราคมจะถูกปลดล็อก แต่อีก 2 ครั้งจะยังคงอยู่ เพราะยังไม่ครบ 4 เดือนบริบูรณ์ ดังนั้นหากทำสัญญาครั้งแรกยังไม่ผ่าน เราจะมี 2 ทางเลือกคือ 1. ทางเลือกข้อที่ 3 ไปวัดกันที่ระดับของการอนุโลมเลย ไปทำสัญญากับไฟแนนซ์ที่สามารถรับแท็กซิ่งได้ หากโชคดีหน่อยก็อนุมัติตามปกติ แต่ก็ต้องเผื่อใจด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการอนุมัติแบบมีเงื่อนไข ส่วนทางเลือกที่ 2 คือรอให้ครบ 4 เดือน แบบชัวร์ๆกันไปเลย ขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลดีๆ หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ กรุณากดติดตามและกดไลค์ เพราะหากมีคลิปดีๆใหม่ๆเข้ามา เราจะได้รู้ก่อนเพื่อน สำหรับผู้ที่ชมคลิปจบแล้ว หากยังรู้สึกงง หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถโทรมาปรึกษาได้ หรือจะแอดไลน์เข้ามา ยิงคำถามเข้ามา ผมจะตอบทุกเคสเลยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ